คืนนี้ ที่ล็อบบี้โรงแรมหรูใจกลางกรุงเทพเต็มไปด้วยกลิ่นอาหารหอมแรง คนจีนหลายสิบคนกำลังยืนรอต่อแถวหน้าห้องอาหารบุฟเฟ่ต์ เสียงพูดคุยภาษาจีนดังระงมผสมกับเสียงหัวเราะและเสียงตะโกน แต่สิ่งที่ทำให้คนไทยที่อยู่ในห้องนั้นต้องสะดุ้ง คือพวกเขามองจานอาหารที่วางเรียงอยู่บนโต๊ะบุฟเฟ่ต์ด้วยสายตาแปลกๆ บางคนหัวเราะคิกคัก บางคนกระซิบกับเพื่อน บางคนถึงกับยกมือถือขึ้นมาถ่ายรูปอาหารแล้วส่ายหน้าไปมา คำพูดที่หลุดออกมาเป็นภาษาจีนฟังไม่ค่อยออก แต่คำหนึ่งที่ได้ยินชัดคือผิดปกติ สำหรับใครบางคนมันอาจเป็นเพียงคำพูดลอยๆ แต่สำหรับหญิงสาวคนไทยที่ยืนอยู่ตรงนั้นคำนี้เหมือนถูกตบหน้า เธอคือพลอย พนักงานต้อนรับของโรงแรมที่ภาคภูมิใจในอาหารไทย และอาหารจีนที่โรงแรมตั้งใจเสิร์ฟ คืนนี้เป็นคืนแรกที่โรงแรมเปิดบุฟเฟ่ต์สไตล์ผสมไทยจีนอย่างยิ่งใหญ่ แต่กลับกลายเป็นว่าแขกกลุ่มสำคัญกลับหัวเราะเยาะและใช้คำว่าผิดปกติกับอาหารที่ทีมครัวทุ่มเท หัวใจของพลอยสั่นสะท้าน เธออดถามตัวเองไม่ได้ว่า หรือว่าคนไทยเท่านั้นที่กินแบบนี้ โรงแรมหรูแห่งนี้ตั้งอยู่กลางถนนสุขุมวิท เป็นที่ที่นักท่องเที่ยวจีนเลือกพักมากที่สุดในช่วงปีนี้ และอาหารบุฟเฟ่ต์ไทยจีนที่โรงแรมเตรียมไว้ก็คือความหวังครั้งใหญ่ที่จะสร้างชื่อเสียงและรายได้มหาศาล หัวหน้าเชฟคือเชฟวิทย์ ชายวัยกลางคนที่เติบโตมากับการทำอาหารไทยแท้ เขาใช้เวลาหลายเดือนออกแบบเมนูร่วมกับเชฟจีน รับเชิญเพื่อผสมผสานสองวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน มีทั้งต้มยำกุ้งรสเข้มข้น กุ้งมังกรผัดซอสเปรี้ยวหวาน หมูแดงสไลด์บางๆราดซอสน้ำผึ้ง รวมถึงข้าวผัดกุ้งสไตล์กวางตุ้งที่หอมจนกลิ่นคลุ้งไปทั้งห้อง พลอยเดินไปตามโต๊ะเห็นแขกบางคนตักต้มยำกุ้งขึ้นมาดูแล้ววางกลับลงไป อีกคนเอาตะเกียบคีบหมูแดงแล้วทำหน้าไม่พอใจ ส่วนโต๊ะมุมห้องมีชายชาวจีนวัยกลางคนกำลังยกถ้วยข้าวต้มกุ้งขึ้นมาดูก่อนพูดกับภรรยาว่า นี่มันข้าวต้มหรือของเหลือ คำพูดนั้นแม้จะไม่ดังแต่ก็แรงพอที่จะทำให้พลอยตัวชา เธอหันไปมองเชฟวิทย์ที่ยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ครัวเปิด เชฟยิ้มพยายามรักษามารยาทแต่แววตาเต็มไปด้วยความกังวล เพราะทุกจานทุกซุปทุกเครื่องปรุงคือหัวใจและศักดิ์ศรีของเขา เชฟ พวกเขาไม่ชอบเลยเหรอคะพลอยถามเสียงเบา เชฟวิทย์ถอนหายใจแล้วพูดสั้นๆ เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าอะไรคือความจริง ความจริงอะไร อะไรคือสิ่งที่คนจีนเห็นว่าผิดปกติ อาหารไทยแบบไหนที่ถูกหัวเราะเยาะ และสุดท้ายใครกันแน่ที่เข้าใจผิด คืนนี้คำตอบทั้งหมดจะถูกเปิดเผยในห้องอาหารแห่งนี้ และมันอาจจะไม่ใช่เพียงเรื่องอาหาร แต่มันคือเรื่องศักดิ์ศรีวัฒนธรรมและหัวใจของความเป็นไทย พลอยเป็นหญิงสาวอายุ ยี่สิบห้า เธอเลือกทำงานโรงแรมเพราะรักการบริการและอยากนำเสนอวัฒนธรรมไทยให้ต่างชาติรู้จัก ตั้งแต่เด็กเธอเติบโตมากับกลิ่นแกงส้มและเสียงครกตำส้มตำในบ้าน อาหารสำหรับเธอไม่ใช่แค่สิ่งที่กิน แต่คือความทรงจำ เชฟวิทย์คือคนที่พลอยเคารพเหมือนพ่อ เขาคือคนที่ทำให้เธอรู้ว่าอาหารไทยแต่ละจานมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นต้มยำที่เผ็ดจนซึมเข้าเส้นเลือด หรือแกงเขียวหวานที่หอมจนทำให้คนต่างชาติร้องไห้ด้วยความสุข คืนนี้คือโอกาสครั้งสำคัญ ถ้าแขกชาวจีนพอใจเมนูนี้จะถูกโปรโมทไปทั่วโลกออนไลน์ แต่ถ้าไม่โรงแรมอาจถูกตำหนิเสียชื่อและอาจเสียแขกไปตลอดกาล แขกชาวจีนกลุ่มนี้ไม่ใช่ใคร แต่เป็นบริษัททัวร์ใหญ่ที่มีอิทธิพลต่อวงการท่องเที่ยวในเอเชีย คำพูดหรือรีวิวจากพวกเขาอาจชี้ชะตาของโรงแรมนี้ได้เลย พลอยยืนตัวแข็งขณะได้ยินเสียงหัวเราะจากโต๊ะมุมห้อง ชายจีนวัยกลางคนที่ชื่อหลิวเจิ้งหัวหน้าทัวร์กำลังพูดกับลูกน้องว่า อาหารแบบนี้จะเอามาเสิร์ฟแขกจีนได้ยังไง คำพูดนั้นเหมือนคมมีดเสียดแทงกลางอกของพลอยและเชฟวิท เชฟวิทหันไปทางหลิวเจิ้ง แววตาเขาไม่ใช่โกรธแต่เป็นความท้าทาย เหมือนเขากำลังคิดว่าถ้าคนจีนบอกว่าอาหารไทยผิดปกติงั้นคืนนี้ต้องพิสูจน์ให้เห็น พลอยยืนอยู่ข้างๆใจเต้นแรง เธอรู้ว่าตั้งแต่วินาทีนี้เรื่องราวไม่ได้เป็นเพียงบุฟเฟ่ต์ธรรมดาอีกต่อไป แต่มันคือการปะทะกันระหว่างสองวัฒนธรรม ใครกันแน่ที่เข้าใจผิด ใครกันแน่ที่ผิดปกติ คืนนี้คำตอบกำลังจะเริ่มต้น เสียงช้อนกระทบจานยังดังไม่หยุด แขกจีนหลายโต๊ะเริ่มคุยกันเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ บางคนหัวเราะเบาๆขณะตักอาหาร บางคนทำหน้าไม่พอใจอย่างเปิดเผย พลอยยืนมองภาพนั้นรู้สึกเหมือนโลกกำลังโถมเข้ามา เธอภาวนาในใจให้ใครสักคนยิ้มออกมาและพูดว่าอร่อย แต่เสียงนั้นไม่เคยมา เชฟวิทย์ยังคงยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ เขามองการเคลื่อนไหวของแขกทุกคนอย่างระวัง มือหนาของเขากอบขอบโต๊ะไม้แน่นจนเส้นเอ็นปูด ดวงตาคมนิ่งแต่เต็มไปด้วยความกังวล พลอย เชฟเรียกเบาๆ เธอหันไปสบตาเขา อย่าเพิ่งกลัวนี่แค่จุดเริ่มต้น โต๊ะของหลิวเจิ้งคือศูนย์กลางความสนใจ เขาเป็นชายร่างใหญ่ใบหน้าเคร่งขรึม การที่เขาพูดอะไรแขกคนอื่นก็มักเห็นด้วย หลิวเจิ้งยกช้อนตักต้มยำกุ้งขึ้นมา เขามองซุปสีแดงขุ่นก่อนจะชิมเพียงน้อยนิด จากนั้นก็ทำหน้าเหยเกแล้ววางช้อนลงทันที รสชาติเผ็ดเกินไปนี่คนไทยกินกันได้ยังไง เสียงหัวเราะดังรอบโต๊ะ คำพูดนั้นแทงใจพลอยแรงยิ่งกว่ามีด เธออยากก้าวเข้าไปอธิบาย อยากบอกว่าต้มยำคือหัวใจของอาหารไทย เผ็ดเปรี้ยวหอมมันคือความสมดุลที่คนไทยภาคภูมิใจ แต่เธอพูดไม่ออก เพราะรู้ว่าคำพูดของแขกใหญ่กว่าเสียงของพนักงานธรรมดา แขกอีกคนลองชิมแกงเขียวหวาน เขายกช้อนขึ้นมาสูดกลิ่นหอมของกะทิ แต่เมื่อชิมเพียงน้อยนิดเขาก็วางช้อนลงแล้วส่ายหน้า หวานไปมันไม่ใช่อาหารคาวเลยมันเหมือนขนม เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง พลอยยิ่งรู้สึกเหมือนถูกดูถูก เชฟวิทย์ยืนฟังทุกคำ ใบหน้าของเขายังคงสงบแต่หัวใจเดือดพล่าน เพราะทุกคำวิจารณ์ไม่ได้พูดแค่กับอาหาร แต่มันคือการดูถูกวัฒนธรรมที่เขารัก เวลาผ่านไปไม่กี่นาทีแต่เหมือนชั่วโมงยาวนาน แขกบางคนเริ่มโพสต์รูปลงในโทรศัพท์ เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นจากโต๊ะหลายโต๊ะ พลอยเหลือบไปเห็นรูปต้มยำที่ถูกโพสต์พร้อมแคปชั่นภาษาจีนว่า อาหารที่นี่แปลกไม่เหมือนบ้านเรา หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนโดนตอกย้ำอีกครั้ง ทันใดนั้นหญิงสาวชาวจีนวัยยี่สิบกว่าเดินถือจานมาที่โต๊ะบุฟเฟ่ต์ เธอแต่งตัวเรียบร้อยใบหน้าอ่อนหวาน แต่ท่าทางไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด เธอมองอาหารแต่ละถาดแล้วพูดเสียงดังพอให้คนรอบๆได้ยิน นี่หรือคือบุฟเฟ่ต์หรูของไทย พลอยกลืนน้ำลายรู้ว่าเรื่องนี้เริ่มลามใหญ่ เชฟวิทย์ไม่รอช้า เขาตักต้มยำกุ้งใส่ชามเล็กแล้ว เดินออกมาจากเคาน์เตอร์ ทุกสายตาจับจ้องไปที่เขา นี่คือต้มยำกุ้งแบบไทยแท้ เชฟเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่น มันไม่ใช่แค่ซุป แต่มันคือเรื่องราวของบ้านเรา แขกบางคนหัวเราะเยาะ แต่เชฟไม่สะทกสะท้าน เขาวางชามต้มยำลงตรงหน้าแขกหญิงคนนั้น ลองอีกครั้งสิครับ แล้วคุณจะเข้าใจ หญิงสาวมองชามนั้นด้วยสายตาไม่เชื่อ แต่เธอก็ตักน้ำซุปขึ้นมาชิมอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่ได้พูดทันที เธอหยุดนิ่งสายตากวาดไปทางเชฟ แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรเพื่อนข้างๆก็เอ่ยแทรกขึ้นว่า อย่าเสียเวลาเลย มันไม่เหมือนที่บ้านเราอยู่ดี เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง บรรยากาศในห้องอาหารเต็มไปด้วยความกดดัน พลอยยืนกำมือแน่น เธออยากตะโกนอยากบอกแขกทุกคนว่า นี่คือรสชาติที่แท้จริง แต่เสียงของเธอเล็กเกินไป เล็กจนไม่มีใครสนใจ เชฟวิทย์หันไปมองพลอย ดวงตาเขาส่งสัญญาณว่าอย่ายอมแพ้ จากนั้นเขาก็ก้าวกลับไปที่เคาน์เตอร์ครัว เขาหยิบมีดหั่นมะนาวบีบน้ำลงในต้มยำ กลิ่นหอมสดชื่นกระจายไปทั่วห้อง อาหารไทยต้องกินตอนปรุงสดใหม่ เขาพูดเสียงดังพอให้ทุกคนได้ยิน ไม่ใช่แค่ตักใส่ถ้วยแล้วตัดสิน แขกหลายคนหันมามอง บางคนเริ่มสงสัย บางคนเริ่มอยากรู้ว่าเชฟไทยคนนี้จะทำอะไร พลอยยืนมองด้วยหัวใจเต้นแรง เธอรู้ว่านี่อาจเป็นการเริ่มต้นการต่อสู้ที่แท้จริง แต่ในขณะเดียวกัน ที่โต๊ะด้านหลังมีชายหนุ่มชาวจีนอีกคนหนึ่งนั่งเงียบมาตลอด เขาไม่หัวเราะไม่วิจารณ์ เพียงแค่กินช้าๆและมองรอบตัวด้วยสายตาแปลกประหลาด พลอยเหลือบไปเห็นสายตาของเขา และรู้สึกได้ทันทีว่าชายคนนี้ไม่เหมือนคนอื่น เขาคือใคร และเขาจะเข้ามามีบทบาทอย่างไรในค่ำคืนนี้ เสียงหัวเราะยังดัง แต่ในหัวใจของพลอยและเชฟวิทย์เริ่มเกิดประกายไฟ ประกายที่จะนำไปสู่การปะทะกันที่รุนแรงกว่าเดิม คืนนี้ไม่ใช่เพียงบุฟเฟ่ต์แต่มันคือสนามรบของรสชาติศักดิ์ศรีและวัฒนธรรม เสียงในห้องอาหารเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนทุกคนไม่ได้มากินอาหารแต่กำลังดูการต่อสู้บางอย่าง เชฟวิทย์ยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ครัว ใบหน้าเขานิ่งแต่ในใจร้อนรน เพราะรู้ว่าถ้าแพ้คืนนี้ไม่ใช่แค่เขาแต่โรงแรมทั้งโรงแรมจะเสียชื่อ พลอยยืนอยู่ด้านข้างเธอกำลังสั่นด้วยความกดดัน แต่เมื่อมองไปที่เชฟวิทย์เธอก็พยายามสูดลมหายใจลึก เราต้องทำได้ เราต้องพิสูจน์ให้พวกเขาเห็น แขกหลายโต๊ะยังคงพูดคุยเสียงดัง บางคนโพสต์รูปอาหารลงโซเชียล บางคนเริ่มหัวเราะเยาะมากขึ้น หลิวเจิ้งหัวหน้าทัวร์หันไปพูดกับลูกน้องเสียงดังพอให้ทุกคนได้ยิน อาหารแบบนี้ไม่มีทางขายในจีนได้หรอก คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักตอกซ้ำลงกลางอกพลอย แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรเสียงใหม่ก็ดังขึ้น เสียงของชายหนุ่มที่นั่งเงียบมาตลอด คุณพูดเร็วไปหรือเปล่า เสียงภาษาจีนชัดเจนแต่ทุ้มนุ่ม ทุกสายตาหันไปที่โต๊ะด้านหลัง ชายหนุ่มคนนั้นวางตะเกียบลงช้าๆ เขาสวมแว่นตาแต่งตัวสุภาพเรียบร้อย ผมว่ามันไม่ได้แย่มันแค่ไม่เหมือนที่พวกคุณเคยกิน แขกหลายคนอึ้ง เพราะไม่คิดว่าจะมีคนจีนด้วยกันที่กล้าโต้เถียงหัวหน้าทัวร์อย่างหลิวเจิ้ง หลิวเจิ้งหันขวับไปมอง นายพูดว่าอะไรนะ ชายหนุ่มยกน้ำชาขึ้นจิบอย่างใจเย็น ผมพูดว่ารสชาติไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือคุณไม่เคยเปิดใจ เสียงฮือฮาดังขึ้น พลอยเองก็เบิกตากว้าง หัวใจเธอเต้นแรงเมื่อเห็นคนแปลกหน้าคนนี้ยืนขึ้นปกป้อง เชฟวิทย์ยกยิ้มเล็กน้อยมุมปากกระตุกอย่างพอใจ เขามองชายหนุ่มด้วยแววตาขอบคุณโดยไม่ต้องพูดอะไร หลิวเจิ้งหัวเราะเยาะ เด็กหนุ่มอย่างนายจะมารู้เรื่องอาหารอะไร ชายหนุ่มยิ้มบางๆ ผมอาจไม่ใช่เชฟ แต่ผมคือคนที่รักอาหารจริงๆ บรรยากาศในห้องอาหารเริ่มเปลี่ยน บางคนเริ่มเงียบลง บางคนหันกลับไปตักอาหารอย่างสงสัย เชฟวิทย์ตัดสินใจทันที เขาหยิบกระทะขึ้นตั้งไฟ น้ำมันเดือดดังฉ่า กลิ่นหอมเริ่มกระจาย คืนนี้ผมจะทำให้คุณรู้ว่าอาหารไทยไม่ใช่ของเล่น พลอยรีบช่วยหยิบเครื่องปรุง พริกสดใบมะกรูดกะทิสดใหม่ ทุกอย่างถูกวางเรียงอย่างรวดเร็ว เชฟวิทย์ทำต้มยำใหม่ตรงหน้าแขกทุกคน เขาใส่กุ้งสดลงไปกลิ่นหอมกระจายไปทั่วห้อง แขกหลายคนเริ่มหยุดคุยและหันมามองอย่างตั้งใจ อาหารไทยคือความสดใหม่ เชฟวิทย์พูดเสียงดัง กลิ่นต้องหอมสีต้องสวยรสต้องจัดจ้าน เขาตักซุปออกมาใส่ถ้วยเล็กหลายถ้วย แล้วให้พนักงานเสิร์ฟไปวางบนโต๊ะของแขกแต่ละคน พลอยยืนมองด้วยความลุ้น หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมา แขกหลายคนยกช้อนขึ้นชิม บางคนทำตาโต บางคนพยักหน้าเบาๆ แม้จะยังมีบางคนส่ายหน้าแต่เสียงหัวเราะเยาะเริ่มเบาลง ชายหนุ่มแว่นที่เคยพูดแทนเชฟยกช้อนขึ้นชิม แล้วเขายิ้มบางๆ นี่แหละรสชาติที่ผมตามหา หลิวเจิ้งเห็นปฏิกิริยาของลูกทีมก็เริ่มหงุดหงิด เขาไม่อยากเสียหน้า เขาตักซุปขึ้นมาชิมอีกครั้งแต่ยังคงทำหน้าไม่พอใจ มันก็ยังแปลกอยู่ดี เขาพูดเสียงดัง มันไม่เหมือนที่เรากินที่บ้าน นี่มันไม่ใช่ของแท้ พลอยอดไม่ไหว เธอก้าวออกมากลางห้องแล้วพูดเสียงดัง แล้วของแท้สำหรับคุณหมายถึงอะไร ทุกสายตาหันมาที่เธอ พลอยกำลังสั่นแต่เธอก็ยืนนิ่ง ของแท้คือสิ่งที่คุณคุ้นเคยเท่านั้นหรือ หรือของแท้คือรสชาติที่มีรากเหง้ามีเรื่องราว ห้องอาหารเงียบกริบ ไม่มีใครคาดคิดว่าพนักงานสาวจะกล้าโต้เถียงหัวหน้าทัวร์ เชฟวิทย์มองเธอด้วยความภูมิใจ เพราะเขารู้นี่คือครั้งแรกที่พลอยกล้าออกมาแสดงความจริงในใจ หลิวเจิ้งยิ้มเยาะ สาวน้อย เธอจะมาสอนฉันเรื่องอาหารได้ยังไง พลอยจ้องเขากลับ ฉันไม่สอนแต่ฉันเล่า เสียงของเธอสั่นแต่มั่นคง ฉันเล่าว่าต้มยำกุ้งจานนี้คือรสชาติที่แม่ฉันเคยทำตอนฉันป่วย กลิ่นสมุนไพรคือสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นทุกครั้ง มันไม่ใช่แค่อาหารแต่มันคือความรักความผูกพัน แขกหลายคนเงียบ ดวงตาหลายคู่เริ่มมีแววอ่อนลง ชายหนุ่มแว่นยกยิ้มเล็กๆ เขาพูดเสริมขึ้นว่า ใช่อาหารไม่ใช่แค่รสชาติแต่มันคือเรื่องราว เชฟวิทย์หันไปมองพลอย แววตาเต็มไปด้วยกำลังใจ เขาพูดเบาๆแต่ชัดเจน คืนนี้เราต้องเล่าเรื่องผ่านอาหาร ทันใดนั้นเชฟหยิบกระทะอีกใบ เขาเริ่มทำผัดไทย เสียงไฟดังฉากกลิ่นหอมของซอสกระทะกระจาย เขาพูดขณะทำ เส้นผัดไทยคือการผสมผสานระหว่างไทยกับจีน เพราะต้นกำเนิดของมันมาจากเส้นก๋วยเตี๋ยวจีนแต่เราปรุงรสแบบไทย ทุกคนเงียบฟัง ทุกจังหวะการผัดเหมือนการเล่าเรื่องด้วยกลิ่นและเสียง พลอยยืนช่วยจัดจาน เธอแต่งด้วยถั่วงอกกุยช่ายและมะนาวฝาน เธอวางจานผัดไทยตรงหน้าแขกโต๊ะใหญ่ นี่คือเมนูที่เกิดขึ้นจากการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของเรา เธอพูดเสียงชัด มันคือสะพานเชื่อมไม่ใช่กำแพง แขกบางคนลองชิม เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้น อร่อยนะ ไม่เลวเลย บรรยากาศเริ่มเปลี่ยน เสียงหัวเราะเยาะเริ่มเงียบลง แทนที่ด้วยความสงสัยและการตั้งใจฟัง แต่หลิวเจิ้งยังไม่ยอม เขาพูดเสียงแข็ง ของกินที่บ้านฉันถึงจะเป็นของแท้ที่สุด เขายกมือขึ้นเรียกพนักงาน เอาเต้าหู้เสฉวนมาสิฉันอยากให้พวกเขารู้อะไรคือของจริง พลอยตกใจ เพราะโรงแรมก็เตรียมเมนูจีนไว้ด้วย และเต้าหู้เสฉวนคือหนึ่งในนั้น เชฟวิทย์หันไปมองพลอย ทั้งคู่รู้ทันทีว่านี่คือบททดสอบใหม่ หลิวเจิ้งต้องการพิสูจน์ว่าอาหารจีนของโรงแรมไทยไม่มีทางสู้รสชาติจีนแท้ได้ พนักงานยกถ้วยเต้าหู้เสฉวนออกมา กลิ่นหอมเผ็ดร้อนกระจาย หลิวเจิ้งยกช้อนขึ้นชิมแล้วพูดเสียงดัง นี่ไงนี่คือของจริงรสชาติจีนแท้ เขาหัวเราะเยาะ อาหารไทยจะสู้สิ่งนี้ได้ยังไง เชฟวิทย์ไม่โกรธ เขายิ้มบางๆ แล้วพูดช้าๆ คุณบอกว่าอาหารไทยสู้ไม่ได้ งั้นคืนนี้เรามาลองกันดู ทุกสายตาเบิกกว้าง พลอยรู้ทันทีว่าการปะทะครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มขึ้น ห้องอาหารทั้งห้องเงียบกว่าที่เคย แขกทุกคนเริ่มรับรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าไม่ใช่เพียงมื้อค่ำธรรมดา มันคือการดวล การดวลที่ไม่มีใครร้องขอแต่ทุกคนเฝ้าดู หลิวเจิ้งนั่งกอดอกยกคางขึ้นสูง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจ เพราะเต้าหู้เสฉวนในถ้วยตรงหน้าคือสิ่งที่เขาเชื่อว่าคือรากแท้ของอาหารจีน เชฟวิทย์ยืนสงบอยู่ข้างเคาน์เตอร์ มือทั้งสองข้างวางบนโต๊ะไม้ร่างกายสงบนิ่ง แต่ในใจไฟกำลังลุกโชน พลอยยืนอยู่ข้างๆใบหน้าซีดแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เธอรู้ว่าสิ่งที่เชฟวิทย์กำลังจะทำคือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต เชฟพลอยเอ่ยเบาๆ คืนนี้เราเสี่ยงมากนะคะถ้าแพ้ เชฟวิทย์หันมามองเธอดวงตานิ่งลึก พลอยบางครั้งศักดิ์ศรีสำคัญกว่าความปลอดภัย เราต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเราไม่ได้ด้อยไปกว่าใคร ไฟในครัวถูกเร่งแรง เสียงเปลวไฟดังวูบ แขกหลายคนหันมามองอย่างสนใจ เชฟหยิบกระทะเหล็กขึ้นมา เสียงโลหะกระทบดังกังก้องไปทั้งห้อง เขาหยิบเต้าหู้ไทยสดใหม่วางบนเขียง ตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็ก มือหนาของเขาขยับอย่างมั่นคง คืนนี้ฉันจะทำเต้าหู้เสฉวนในแบบของฉันเอง เสียงฮือฮาดังขึ้น แขกหลายคนมองหน้ากันอย่างตกใจ เชฟไทยจะทำอาหารจีนงั้นหรือ เขาคิดว่าตัวเองสู้ได้จริงๆเหรอ เสียงกระซิบดังไปทั่วห้อง แต่เชฟไม่สนใจ เขายังคงทำอาหารอย่างมั่นคง พลอยช่วยหยิบวัตถุดิบ พริกแห้งบดหอมใหญ่กระเทียม ทุกอย่างถูกหั่นและสับอย่างรวดเร็ว เชฟใส่เต้าหู้ลงในกระทะ เสียงน้ำมันเดือดดัง ชา กลิ่นหอมเผ็ดร้อนกระจายไปทั่ว อาหารไทยก็ใช้พริก เขาพูดเสียงดัง แต่พริกไทยเราเผ็ดต่างออกไปเผ็ดที่ไม่ใช่แค่ความร้อน แต่คือความสดใหม่ แขกหลายคนเริ่มหันมาจับจ้อง พนักงานโรงแรมหยุดยืนมอง แม้แต่ชายหนุ่มชาวจีนแว่นตาก็เริ่มขยับตัวเข้ามาใกล้ เขามองเชฟวิทย์ด้วยแววตาชื่นชม เพราะสิ่งที่เชฟกำลังทำไม่ใช่เพียงทำอาหารแต่คือการสร้างสะพานเชื่อมสองโลก หลิวเจิ้งยังคงยิ้มเยาะ เขายกถ้วยเต้าหู้เสฉวนต้นตำรับขึ้นมาแล้วพูดเสียงดัง ของแท้คือสิ่งที่สืบต่อมาหลายร้อยปี สิ่งที่นายกำลังทำเป็นแค่ของเลียนแบบ เชฟวิทย์หันไปสบตาเขา ของแท้ไม่ได้อยู่ที่สูตร แต่ของแท้อยู่ที่หัวใจที่เราทำ พลอยยืนตัวแข็งหัวใจเต้นแรง เธอรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่การแข่งเรื่องรสชาติ แต่มันคือการปะทะของความเชื่อ และความเชื่อคือสิ่งที่เปลี่ยนได้ยากที่สุด เชฟใส่ซอสลงในกระทะ ซอสเข้มข้นกลิ่นหอมลอยฟุ้ง สีแดงสดของซอสเคลือบเต้าหู้ทีละชิ้น เขาตักใส่ถ้วยเล็กวางลงตรงหน้าแขก พลอยหันไปมองแต่ละโต๊ะ ทุกสายตาเต็มไปด้วยความลังเล ลองดูสิครับ เชฟพูดช้าๆ แล้วคุณจะรู้ว่าอาหารไทยกับจีนไม่ใช่ของแยกจากกัน แขกบางคนหยิบตะเกียบขึ้นช้าๆ บรรยากาศเงียบสนิท เสียงเพียงอย่างเดียวที่ได้ยินคือเสียงหัวใจของพลอยที่เต้นแรง ชายหนุ่มแว่นตาคนเดิมลองชิมก่อนใคร เขาเคี้ยวช้าๆหลับตาลง เมื่อกลืนเสร็จเขายกยิ้มบางๆ นี่มันไม่เหมือนที่บ้านผมเลย หลิวเจิ้งยิ้มเยาะทันที เห็นไหมฉันบอกแล้ว แต่ชายหนุ่มพูดต่อ แต่มันมีเสน่ห์ของตัวเอง แขกหลายคนเริ่มชิมตาม เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เผ็ดแต่น่าสนใจ มันแปลกแต่กลมกล่อม บรรยากาศเริ่มกลับมาอีกครั้ง เชฟวิทย์ยืนนิ่งแต่ในใจเริ่มโล่งขึ้น พลอยมองภาพตรงหน้าน้ำตาเอ่อขึ้น เธอรู้ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องรสชาติ แต่มันคือการเปิดใจ การที่แขกจีนบางคนเริ่มเข้าใจว่าอาหารไทยก็มีคุณค่า แต่ในขณะที่ความหวังเริ่มเกิด เสียงหัวเราะก็ดังขึ้นอีกครั้ง นี่มันยังไม่ใช่ของจริงอยู่ดี หลิวเจิ้งวางช้อนลงเสียงดัง ใบหน้าเต็มไปด้วยความหงุดหงิด ฉันบอกแล้วสิ่งที่นายทำไม่มีวันแทนต้นตำรับได้ เสียงในห้องเงียบลงอีกครั้ง บรรยากาศกลับมาตึงเครียด เชฟวิทย์หันไปมองหลิวเจิ้ง คุณพูดถูกฉันไม่ใช่คนจีนฉันไม่ทำของแท้แบบคุณ แต่ฉันคือคนไทยและนี่คือสิ่งที่ฉันภูมิใจ เขาหยุดหายใจชั่วครู่ ก่อนพูดช้าๆ และถ้าคุณกล้าคืนนี้เรามาเจอกันอีกครั้งด้วยอาหารจานสุดท้าย คำพูดนั้นทำให้ทั้งห้องอึ้ง แขกหลายคนหันไปมอง พลอยรีบหันไปถามเชฟเสียงสั่น เชฟหมายความว่ายังไงคะ เชฟยิ้มบางๆ อาหารจานสุดท้ายคือการตัดสิน พลอยใจสั่น เพราะรู้ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น คือการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายระหว่างเชฟวิทย์กับหลิวเจิ้ง ไม่ใช่เพียงแค่รสชาติ แต่มันคือศักดิ์ศรี ชายหนุ่มแว่นตาหันมามองพลอย เขาพูดเสียงเบาแต่จริงจัง คืนนี้ถ้าเชฟไทยแพ้หลิวเจิ้งจะนำเรื่องนี้กลับไปเล่าในจีน ชื่อเสียงของโรงแรมชื่อเสียงของอาหารไทยจะถูกเหยียบย่ำ พลอยตัวชา เธอเข้าใจทันทีว่าการเดิมพันคืนนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เชฟวิทย์หันไปพูดกับพลอยเบาๆ ไปเอาสมุนไพรสดจากครัวมาให้ฉัน พลอยรีบวิ่งไป ขณะหัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา เธอรู้ว่าทุกก้าวที่เธอวิ่ง คือก้าวที่พาไปสู่จุดตัดสิน แขกทุกคนเริ่มเงียบ บรรยากาศหนักอึ้ง ทุกคนกำลังรอคอยจานสุดท้ายที่จะตัดสินชะตาในคืนนี้ เชฟวิทย์ยืนตรงกลางห้อง แสงไฟสะท้อนบนใบหน้าของเขา เงียบนิ่งแต่สายตาคมดั่งเปลวไฟ หลิวเจิ้งนั่งกอดอก สายตาเต็มไปด้วยความท้าทาย พลอยกลับเข้ามาพร้อมสมุนไพรในมือ เธอหอบเหนื่อยแต่ดวงตาเป็นประกาย เธอยื่นทุกอย่างให้เชฟ และพูดเพียงสั้นๆ เชฟสู้เพื่ออาหารไทยนะคะ บรรยากาศในห้องอาหารเหมือนหยุดหายใจ ทุกคนรู้ว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้คือการตัดสินครั้งใหญ่ และในวินาทีนั้นเอง เสียงของเชฟวิทย์ก็ดังขึ้น ถึงเวลาอาหารจานสุดท้าย ห้องอาหารเงียบลงทันที เสียงจานช้อนแทบหยุดขยับ ทุกคนหันมามองโต๊ะใหญ่ตรงกลาง โต๊ะที่ตอนนี้ พ่อของนิดากำลังลุกขึ้นยืน สายตาแข็งกร้าวเหมือนคนที่ทนมานานแล้ว นี่หรือคือความภาคภูมิใจของคนไทย กินไม่เลือก ทิ้งอาหารเต็มโต๊ะ แล้วโทษว่าเป็นเรื่องปกติ เสียงของพ่อดังชัดจนทั้งห้องสะเทือน แขกหลายคนสะดุ้ง พนักงานโรงแรมถึงกับชะงัก นิดาหน้าแดงก่ำ เธอไม่คิดว่าพ่อจะพูดแรงขนาดนี้ แต่ก็รู้ว่านี่คือสิ่งที่พ่อเก็บกลั้นไว้ พ่อคะ เสียงเธอสั่น เรามากินข้าวอย่าให้เรื่องเล็กๆกลายเป็นใหญ่ได้ไหม แต่พ่อกลับส่ายหน้า เล็กตรงไหน นี่คือเกียรติของบ้านเมือง นี่คือภาพลักษณ์ของคนไทยต่อหน้าคนจีนต่อหน้าต่างชาติ เสียงกระซิบเริ่มดังทั่วห้อง บางโต๊ะพยักหน้าเห็นด้วย บางโต๊ะกลับหัวเราะเบาๆเหมือนไม่ใส่ใจ ชายชาวจีนที่นั่งข้างๆถึงกับวางตะเกียบลง เขามองพ่อของนิดาด้วยสายตาแปลกใจ ก่อนพูดภาษาไทยที่ไม่ชัดนักว่า ผมเคยคิดว่าคนจีนถูกว่าเสียงดังกินทิ้งกินขว้าง แต่วันนี้ ผมเห็นคนไทยเองก็ไม่ต่าง คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางอก นิดาถึงกับกลั้นหายใจ พ่อกำหมัดแน่น แขกทั้งห้องเงียบกริบ ความจริงที่ไม่มีใครอยากยอมรับ ถูกเอ่ยออกมาตรงๆ จากปากแขกต่างชาติ พี่ชายของนิดาลุกขึ้นบ้าง เราไม่ได้แย่ทุกคน อย่าเหมารวมคนไทยทั้งหมดจากตัวเดียว แต่เสียงนั้นกลับสั่น เพราะเขาเองก็รู้ ว่าโต๊ะของครอบครัวเขาคือปัญหา แม่หลับตาน้ำตาเริ่มเอ่อ เธอไม่กล้าเถียงไม่กล้าแก้ต่าง เพราะหลักฐานมันอยู่ตรงหน้า อาหารเหลือเต็มโต๊ะที่พวกเขากินไม่หมด นิดามองภาพนั้นแล้วหัวใจบีบรัด เธออยากจะตะโกน อยากจะหนี แต่ขากลับหนักเหมือนหิน ทันใดนั้น ผู้จัดการโรงแรมเดินเข้ามา โค้งเล็กน้อยก่อนพูดเสียงสุภาพ เรียนลูกค้าทุกท่าน บุฟเฟ่ไม่ใช่ที่สำหรับการทิ้งขว้างอาหาร เรายินดีบริการแต่ก็ขอความเคารพในมารยาทร่วมกัน คำพูดนั้นชัดเจนแต่สุภาพ ทว่าในห้องกลับยิ่งกดดัน เหมือนทุกสายตากำลังตัดสิน พ่อนิ่งไปนาน ก่อนจะหันมามองลูกๆ เสียงสั่นต่ำออกมาจากอก พ่ออาย อายที่ต้องให้คนอื่นมาสอนเรื่องง่ายๆแบบนี้ อายที่ลูกต้องมาเจอสายตาแบบนี้ นิดาน้ำตาไหลพราก เธอไม่เคยเห็นพ่อยอมรับผิดตรงๆแบบนี้ ไม่เคยเห็นน้ำเสียงที่เปราะบางจนแทบแตกสลาย รอบห้องยังคงเงียบ แต่เงียบนั้นกลับดังยิ่งกว่าเสียงตะโกนใดๆ ทุกคำทุกสายตา เหมือนกรีดลงกลางใจ พ่อทรุดตัวลงนั่งช้าๆ มือสั่นจับแก้วน้ำแน่น โต๊ะที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ตอนนี้เหลือเพียงความเงียบและความอับอาย นิดามองแล้วรู้ ว่านี่คือช่วงเวลาที่จะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล ห้องอาหารค่อยๆคลายความเงียบ เสียงช้อนกระทบจานกลับมาแผ่วเบา แต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นิดาหันไปมองโต๊ะรอบๆ บางคนก้มหน้ากินต่อเงียบๆ บางคนเหลือบตามองครอบครัวเธอด้วยความเวทนา และบางคนดูเหมือนกำลังสะท้อนตัวเอง แม่เอื้อมมือมากุมมือนิดาแน่น ลูกบางครั้งความผิดพลาดก็สอนเราได้มากกว่าคำสอนใดๆ น้ำตาของนิดาหยดลงบนโต๊ะ เธอพยักหน้าเบาๆ ในใจเต็มไปด้วยคำถามว่า ทำไมเรื่องง่ายๆอย่างการกินถึงสะท้อนอะไรได้มากมายขนาดนี้ พ่อยังคงก้มหน้าเงียบ แต่ดวงตาที่สั่นไหวบอกชัดว่า เขากำลังคิด คิดถึงเกียรติศักดิ์ศรีและภาพลักษณ์ ที่คนไทยควรร่วมกันรักษาไม่ใช่ทำลาย คืนนั้นหลังกลับจากโรงแรม บ้านทั้งบ้านเงียบผิดปกติ แต่ความเงียบนั้นกลับเต็มไปด้วยการเรียนรู้ นิดาเปิดโทรศัพท์เห็นรีวิวจากชาวต่างชาติคนหนึ่งเขียนไว้ว่า อาหารไทยอร่อยที่สุด แต่สิ่งที่ทำให้ผมเสียใจ คือเห็นบางคนกินแล้วทิ้งมากมาย ทั้งที่มีอีกหลายคนในโลกนี้ไม่มีแม้แต่จะได้ลิ้มลอง เธออ่านแล้วน้ำตาคลอ นี่ไม่ใช่แค่คำวิจารณ์ แต่มันคือกระจกสะท้อนใจ จากวันนั้นครอบครัวนิดาเปลี่ยนไป พวกเขายังไปกินบุฟเฟ่ต์เหมือนเดิม แต่ทุกครั้งจะตักพอดี กินหมดจาน และสอนลูกหลานที่นั่งโต๊ะเดียวกันว่า การกินไม่ใช่แค่ความอร่อย แต่มันคือการเคารพ ทั้งอาหารคนทำและเพื่อนมนุษย์ที่หิวโหย หน้ากากตัวตลกและหน้ากากโศกเศร้าบทเรียน เรื่องนี้อาจไม่ใช่เพียงความอับอายในโรงแรมหรู แต่มันคือสัญญาณเตือน ว่าความภูมิใจในชาติไม่ได้วัดจากธงหรือคำพูดสวยหรู แต่วัดจากพฤติกรรมเล็กๆในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าเราจะเป็นคนไทยจีนหรือชาติใด เกียรติศักดิ์ศรีและความรับผิดชอบ เริ่มต้นจากการตักอาหารเพียงพอ และกินให้หมด เครื่องกระจายเสียงในที่สาธารณะ Call to Action ซี ที เศร้า ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีข้อคิด ฝากกดไลค์แชร์และกดติดตาม เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวชีวิตจริงที่สะท้อนใจแบบนี้อีก และอย่าลืม ครั้งหน้าที่คุณตักอาหาร จงถามตัวเองว่า ฉันกำลังกินเพื่อความสุข หรือกำลังทำร้ายความหมายของอาหารโดยไม่รู้ตัว เสียงดนตรีปิดท้ายดังขึ้นช้าๆ ภาพสุดท้ายคือจานอาหารที่ว่างเปล่า ไม่มีเศษเหลือ เพียงความรู้สึกเต็มอิ่มทั้งกายและใจ